สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ มันคงจะไม่ช้าเกินไปนะคะสำหรับคำนี้นะคะค่ะแต่ว่านะคะวันนี้เรารวมตัวกันได้ขนาดนี้ถือว่าเป็นสัญญาณ นะคะที่ดีมากๆสำหรับ ATOMY ประเทศไทยค่ะขนลุกนะคะปุ้ยยืนขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บเรารู้สึกว่าวันนี้นะคะเรากำลังจะเติบโตกันเริ่มต้นที่จะเติบโตกันนะคะ วันนี้ค่ะจากที่ปุ้ยได้ทำธุรกิจ ATOMY มา6 ปี นะคะแล้วก็มีประสบการณ์กับการทำงานนะคะปุ้ยบอกว่าการทำงานนะคะอย่างเมื่อกี้นี้ เขาบอกว่าปุ้ยแปลของปุ้ยเองก็คือถ้าคุณยังทำอย่างถี่ถ้วนมันลำบากนักคุณก็บ้าไปซะ โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราบ้ามันง่ายกว่าถูกไหมคะถ้าคุณมัวแต่มานั่งคิดว่าธุรกิจนี้มันละเอียดถี่ถ้วนมากๆเนี่ยมันทำให้คุณทำยากถูกต้องไหมคะถ้าคุณไม่เก่งจริง แต่วันนี้เขาให้คุณไม่เก่งก็สามารถทำได้แต่ถ้าคุณบ้าถูกทางนะ โอเคไหมคะคุณต้องบ้า แบบถูกชนิดนะคะไม่ใช่ไปบ้าอยู่ข้างนอกนะคะคุณต้องมาบ้าในห้องนี้ค่ะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ค่ะ ปุ้ยบอกว่าเราจะบ้าหรืออะไรก็ตามแต่เราต้องมีพลังนะ เพราะฉะนั้นธุรกิจอะโทมี่ค่ะที่สำคัญคือคุณต้องมีพลัง พลังที่คุณต้องมีคือพลังที่ถูกต้อง นะคะถูกต้องชัดเจนกับการกระทำที่คุณมีเพราะว่าเราทุกคนในห้องนี้คือสปอนเซอร์ค่ะ เราทุกคนในห้องนี้ต้องกลายเป็นสปอนเซอร์ทุกๆคนเราจะไม่เป็น partner ตลอดชีวิตถูกต้องไหมคะ วันนี้ค่ะการที่เข้ามาในห้องนี้เพื่อที่คุณจะต้องเตรียมตัวเป็นสปอนเซอร์ที่ดีนั่นเองค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะมีพลังดีที่ได้นั่นหมายถึงนะคะปุ้ยเพิ่งนึกขึ้นได้ค่ะ เวลาที่ปุ้ยมีพลังดีๆตอนไหนรู้ไหมคะตอนขึ้น Mastership ค่ะ เวลาที่ปุ้ยขึ้น Mastership ปุ๊บสปอนเซอร์บอกปุ้ยขึ้น Mastership ไหม ไม่อะฉันยังไม่พร้อมไม่ค่ะ แสดงว่าคุณไม่มีพลังค่ะ เวลาที่ทำงานทุกๆครั้งค่ะ เวลาที่มีการขึ้น Mastership แปลว่าการเติบโตค่ะคุณกำลังจะปฏิเสธการเติบโตถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่ปฏิเสธการเติบโตถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นการขึ้น Mastership ทำไมคุณถึงไม่กลัวรู้ไหมคะ ปุ้ยจะบอกให้ทุกคนทราบวันนี้เลยการที่เราขึ้น Mastership แล้วเราไม่กลัวคือระหว่างคุณทำงานทุกวันค่ะ เมื่อวานนี้ Royal Master นะคะที่ขึ้นตำแหน่งใหม่ New Royal Master คนรัสเซียเขาบอกว่าใน1 เดือนค่ะเขามีสมาชิก 1,000 คนค่ะ เขาสร้าง New Sales Master 1,000 คนค่ะแล้วปุ้ยทำอะไรอยู่ เมื่อวานปุ้ยนั่งสำนึกผิดอยู่นะคะ อยู่บนหน้าจอซูมค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะปุ้ยอยากให้ทุกคนสำนึกผิดตัวเองค่ะว่าพวกเรายังทำงานแบบนั้นหรือเปล่า เราทำงานเบอร์นั้นหรือเปล่าแล้วเราก็บอกว่าเราทำธุรกิจนี้ไม่ได้ แต่วันนี้ค่ะปุ้ยกำลังจะบอกว่าธุรกิจอะโทมี่เป็นธุรกิจสีขาวค่ะ ปุ้ยถามบอกว่า ปุ้ยเป็นสปอนเซอร์มา6 ปีปุ้ยเดินเข้าออกในธุรกิจนี้ในระบบนี้อย่างเข้มงวดมากๆปุ้ยเข้มงวดกับตัวเองค่ะ ปุ้ยเข้มงวดกับตัวเองคนที่ใช่เดินตามปุ้ยมาค่ะ ปุ้ยจะพาทุกคนไปประสบความสำเร็จค่ะ ปุ้ยไม่ได้หมายถึงทีมปุ้ยคนเดียวนะคะทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้ด้วยค่ะ สู้ๆนะคะ วันนี้ค่ะ ถ้าคุณไม่มีพลังคุณจะไม่สามารถสร้างเป้าหมายได้ เป้าหมายที่บอกว่าเป็นเป้าหมายที่ยากถูกต้องไหมเป้าหมายง่ายๆอ่ะไม่ต้องตั้งหรอกค่ะเสียเวลาค่ะ เป้าหมายที่ตั้งแต่ละเป้าหมายมันเป็นเป้าหมายที่ยากทั้งสิ้นค่ะ แต่เราตั้งได้เพราะว่าเรามีสปอนเซอร์ ที่ดี มี partner ที่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องมีทั้ง3ส่วนนี้อย่างครบสมบูรณ์ นะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเดินตามสปอนเซอร์ชนิดไหนคะสปอนเซอร์ที่เข้าระบบค่ะ ดิฉันไม่ต้องการโค้ชค่ะ ดิฉันต้องการสปอนเซอร์ที่ทำงานอย่างต่อเนื่องค่ะ นั่นคือของจริงค่ะ เข้าระบบทุกระบบค่ะ เรียนรู้พาไปลำบากกับ partner ทุกๆอย่างทั้งข้างในระบบแล้วก็นอกสถานที่ค่ะ นี่คือสปอนเซอร์ที่ดีค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะในปี 2024 มันเริ่มต้นขึ้นอีก365วันเราจะทำไงให้365วันของเรานี้มีประโยชน์ที่สุดสำหรับ partner ของเรา ถูกต้องไหมคะ เราต้องทำตัวให้มีประโยชน์สำหรับ partner ของเราค่ะ ทำยังไงให้เขามีรายได้ค่ะทำยังไงให้เขามีความมั่นใจในตัวเองค่ะคุณเป็นสปอนเซอร์คุณต้องสร้างความมั่นใจให้กับ partner ของคุณค่ะ คุณต้องเป็นคนสร้างความมั่นใจคุณต้องสร้างอะไรที่ทำให้เขามั่นใจความรู้ค่ะ ความรู้เหล่านั้นทำให้เขามีความมั่นใจค่ะ แต่ถ้าคุณ ไม่สับวันนี้ค่ะนะ ปุ้ยบอกว่าปุ้ยพา partner เข้ามาในระบบพา partner เข้ามาขึ้นตำแหน่ง เสร็จแล้ว partner ปุ้ยไม่ยอมเข้าระบบปุ้ยกำลังจะบอกว่าปุ้ยทำยังไงให้เขาเข้าระบบ ปุ้ยจะต้องทำทุกวิถีทางหลอกล่อทุกวิถีทางทำให้เขาเข้ามาในระบบ เพราะถ้าปุ้ยไม่สามารถทำให้เขาเข้าระบบได้ปุ้ยเท่ากับใช้เขาเป็นเครื่องมือค่ะ ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะไม่ใช้ partner เป็นเครื่องมือเพราะเราจะทำทุกวิถีทางทำยังไงก็ได้ให้ partner เราเดินมากับเราเดินเข้ามาในระบบกับเราแล้ววันนี้ค่ะนะคะสมาชิกระดับสูง leader ระดับสูงทุกๆท่านเขาจะมาเล่าประสบการณ์ที่เขาเจอทั้งไม่ดีเจอทั้งดีแล้วเขามาเดินแล้วเขาประสบความสำเร็จได้อันนี้แหละค่ะคือโค้ชที่ดีสำหรับเราคุณไม่ต้องไปเสียเงินค่ะคุณมาที่นี่ทุกครั้งค่ะคุณเข้างานประชุมทุกครั้งค่ะแล้วคุณจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ค่ะคุณจะได้ประสบการณ์จากคนสำเร็จจริงๆค่ะ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น300 บาทมันแพงไปไหมสำหรับความรู้ที่เราจะได้รับ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยอยากจะให้ทุกคนนะคะ ถ้าคุณนะคะ บางท่านที่อยู่ในห้องนี้บางคนอาจจะไม่ชอบสปอนเซอร์ของท่าน ปุ้ยกำลังบอกว่าเวลาคุณขายร้านขายก๋วยเตี๋ยวอะค่ะคุณบอกฉันไม่ชอบคุณฉันไม่ขายคุณมีไหม ไม่มีค่ะคุณต้องขายทุกคนค่ะ วันนี้เรากำลังทำธุรกิจค่ะเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็รักคุณเองแหละ ถ้าคุณทำประโยชน์ให้เขาได้ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราต้องรักกันค่ะเราต้องเป็นหนึ่งเดียวให้ได้ค่ะถ้าเราเป็นหนึ่งเดียวได้เราจะสามารถประสบความสำเร็จไปด้วยกันได้ แล้วเราจะไม่ต่างคนต่างทำค่ะ เมื่อไหร่ที่เราต่างคนต่างทำปุ๊บปุ๊บบอกว่าเราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะต่อให้คุณเก่งแค่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคุณต้องมีพลังค่ะ พอคุณมีพลังปุ๊บคุณจะวางเป้าหมายได้ค่ะคุณจะไม่กลัวเป้าหมายค่ะเป้าหมายที่สูงแค่ไหนคุณก็ทำ คุณก็จะไม่กลัว เพราะฉะนั้นค่ะการที่คุณจะไม่กลัวเป้าหมายคือคุณต้องจับมือนะคะกับสปอนเซอร์ จับมือกับ partner คุณต้องเอาตัวจริงคุณมานั่งกันอย่าเอาตัวปลอมมานั่งค่ะ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเมื่อวานนี้นะคะท่านประธานปักฮังกิวพูดถึงเป้าหมายล้วนๆค่ะ นะคะเป้าหมายเยอะมากๆแต่เป้าหมายเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้นมันอยู่ที่เราคิดค่ะ มันอยู่ที่เราจะลอกคราบตัวเองไหมเราจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม ถูกต้องไหมคะปุ้ยกำลังจะบอกว่าพวกเราทุกคนค่ะถ้าเราจะทำธุรกิจอะโทมี่ให้เติบโตได้เราต้องยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะเราต้องตัดความเห็นแก่ตัวของเราออกไปเราต้องตัดความนึกถึงตัวเองเป็นอันดับแรกออกไป เพราะฉะนั้นค่ะพูดเหมือนสวยนะแต่เรื่องจริงค่ะ ถ้าเราต้องลงไปมองคนข้างล่างให้ชัดขึ้น ให้มากขึ้น ลงไปทำงานกับเขาให้มากขึ้น นะคะวันนี้ปุ้ยตั้งใจแล้วค่ะในปี 2024 นี้นะคะ ปุ้ยอยากให้ทุกๆคนไม่ว่าในทีมปุ้ยหรือทีมทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้หรืออยู่ทางบ้านใน YouTube นะคะคุณต้องมีพลังค่ะ พลังเหล่านี้จะสามารถทำให้เราเติบโตได้ดังนั้นแล้ววันนี้ค่ะ วันนี้เราจะเก็บเกี่ยวนะคะพลังบนเวทีทั้งหมด ที่ผู้นำทุกๆท่านขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้เรานะคะเก็บเกี่ยวพลังเหล่านี้ลงไปส่งต่อให้กับ partner ค่ะ ไปสื่อสารให้กับ partner ค่ะว่าทำไมธุรกิจอะโทมี่ถึงทำให้คนธรรมดาสำเร็จได้ เพราะอะโทมี่มีเอกลักษณ์เป็นส่วนตัวค่ะเป็นของตัวเองค่ะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ วันนี้ค่ะเรานะคะทุกคนค่ะเคารพระบบ นะคะให้ทุกคนเคารพระบบ อย่า เอียงข้างอย่ามองข้างค่ะ ถ้าคุณเห็นระบบสำคัญคุณจะพาคนมาในห้องนี้แล้วระบบเหล่านี้จะทำให้คุณขับเคลื่อนไปอย่างถูกวิธีโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเรารู้ใช่ไหมคะว่าเราไม่เก่ง ถูกต้องไหม ถ้าคนเก่งคุณคงไม่มานั่งบนห้องนี้หรอก ถ้าเขาคิดว่าเราไม่เก่งค่ะแต่เราก็อยากประสบความสำเร็จถูกต้องไหมคะ เราอยากมีชีวิตที่ดีถูกต้องไหมคะเราอยากให้ครอบครัวเรามีความสุขถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะเราต้องรักษาระบบตรงนี้ให้ดี เราต้องเชื่อในระบบเชื่อในสปอนเซอร์ เชื่อใน ตัวเองและก็เชื่อใน partner ค่ะ เชื่อมให้ได้ค่ะเชื่อมทั้ง3สิ่งนี้ให้ได้เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะแล้ววันนี้ค่ะปุ้ยกำลังจะบอกว่านะคะวันนี้ปุ้ยไม่สามารถเป็นคนที่ดีเลิศได้เป็นคนที่เก่งหรือทำงานอย่างถี่ถ้วนได้ แต่ปุ้ยสามารถทำงานแบบบ้าคลั่งได้ค่ะ วันนี้ใครจะบ้าคลั่งไปกับปุ้ยคะ เสียงไม่ค่อยดังเลยค่ะทางนี้เบาเบา อย่าเบานะคะคุณต้องบ้าค่ะท่านประธานบอกว่าถ้าคุณไม่บ้าคุณก็แกล้งบ้าค่ะแกล้งบ้าก็ได้ค่ะนะคะ มีเสียงมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะถ้าเราแกล้งบ้าไม่ได้นะคะเราทำตัวแบบไม่สามารถที่จะตื่นเต้นตื่นตัวได้คุณจะหงอยทั้งทีมเลยค่ะทีมคุณจะเป็นหงอยทั้งทีมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เป็นนักธุรกิจแบบหงอยๆถูกไหมคะ เราจะเป็นนักธุรกิจแบบตื่นตัวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคุณต้องบ้าคลั่งค่ะ คุณต้องบ้าคลั่งไม่ต้องฟอร์มเยอะค่ะนะคะ โอเคไหมคะวันนี้ค่ะเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันในปี 2024 ค่ะขอบคุณมากค่ะ